สวัสดีจ้า ชาวโลกโซเชียล ชาวเฟซบุ๊ก ชาวเพจ ชาวครีเอเตอร์ ชาวรีลส์ ชนิสราก็มีความยินดีเนาะค่ะ อยากมานำเสนอคลิปยาวเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศสองข้างทางทุ่งไร่ปลายนาเนาะค่ะ ชนิสราก็ออกไปนาเนาะค่ะ ขากลับก็เลยถ่ายคลิปมานำ บรรยากาศดีดีค่ะ ทางไปทุ่งไร่ปลายนาก็จะเป็นทางดินปนขี้หินแห่แน่เนาะค่ะ สองข้างทางก็ชุ่มฉ่ำ หน้าไร่หน้านาเนาะค่ะ ฤดูการเพาะปลูกเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้กล้าข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าแน่ บางคนเพิ่นก็ไถแล้วเพิ่นก็หว่าน บางคนเพิ่นก็เป็นนาหยอดเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็เป็นนาปักดำ ดำเป็นต้นกล้าเอามาปักดำเอาเนาะค่ะ แต่ละคนเพิ่นก็เฮ็ดนาบ่คือกันเนาะค่ะ แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ บรรยากาศก็ดีดีเนาะค่ะ สดชื่นค่ะ ก็เจริญไปนาเนาะค่ะพี่น้อง ตะกี้บ่มีไฟฟ้าใช้ตะเกียงเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้มีไฟฟ้าเทคโนโลยีเข้ามาถึงทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วเนาะค่ะ มีอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะ อินเทอร์เน็ตเคลื่อนที่ค่ะ แต่ว่าก็ยังคงมีกลิ่นอายของชนบทอยู่เนาะค่ะ นี่พอพ้นจากทางขี้หินแห่แล้วก็มาขึ้นทางคอนกรีตเนาะค่ะ อันนี้เป็นทางผ่านเพื่อจะออกมาทางถนนใหญ่ ถนนลาดยางเนาะค่ะ อันนี้จะผ่านป่าคำมะเก้า เพิ่นเอิ้นป่าคำมะเก้ากันเนาะค่ะ ผ่านวัดป่าคำหัวแฮดเนาะค่ะ เพื่อจะออกไปถนนใหญ่ทางลาดยาง เพื่อจะเข้าสู่บ้านทุ่งใหญ่ ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมคลิปเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า